คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องเสื้อสีฝุ่นซึ่งมาถ่ายทำกันในบริเวณไซต์งานก่อสร้างในเรื่องบรรยากาศของกองถ่าย เอาเป็นว่าดูกันเอาเองก็แล้วกัน
แต่ทำไมวะ
ไปดูนะครับ เหมือนแมงวันมาตอมอะไรบางอย่าง หรือผึ้งมาตอมดอกไม้ ทุกคนจะพุ่งเข้ามาที่น้ำ
ก็ไม่มีอะไรมาก ก็แค่มีพัดลมติดตัวกันแทบทุกคนหรือไม่ก็นั่งจ้องอยู่ที่ตรงหน้าพัดลม พอสิ้นเสียงคัดปุ๊บทุกคนก็กรูไปยังที่หมายเดียวกันนั่นคือตะกร้าใส่น้ำ ช่างเป็นกิจกรรมที่นัดทำกันอย่างพร้อมเพรียงโดยไม่ได้นัดหมายเจ๋งเจ๋ง คุณผู้ชมคะยิ่งเวลาล่วงเลยไปเท่าไหร่แสงแดดที่สาดส่องลงมายังกองถ่ายก็ดูจะไม่ลดลาวาศอกให้กับนักแสดงเลยทำให้จากเดิมที่มีพัดลมเป็นอุปกรณ์ยังชีพต้องเปลี่ยนไปเป็นสิ่งนี้
อันนี้พี่เหมียว
พี่เหมียวมีดอกไม้ เหมียวไม่มีดอกไม้
ตายน้ำนี่มีชื่อสองคน ใช่เหรอจอยนะ ตอนแรกคิดว่า
เอ๊ะเอ๊ะ จากพัดลม เปลี่ยนไปเป็นยาดมที่ทั้งกองมีอยู่แค่อันเดียว โถพ่อคุณแม่คุณ ประหยัดไปไหมเนี่ย
แบ่งกันไป ยกให้เลยแบ่งกันไป ไม่เป็นไรแบ่งกันไป
คุณผู้ชมคะนอกจากความร้อนที่สร้างปัญหาให้กับร่างกายนักแสดงแล้วในเรื่องปากท้องที่ร้องตามระดับความหิวก็เป็นปัญหาไม่แพ้กัน ทำให้ใครบางคน ต่างมองหาสิ่งที่จะมารองท้องในช่วงรอพักกองถ่าย
แต่ว่าไปแล้ว
แล้วผลิตภัณฑ์ของใครมาปาง
แอะมาปรางคะ กินไปจนจะอิ่มละยังไม่รู้เลยว่าเป็นของใคร เจ๊เชื่อแล้วค่ะว่าหิวจริงจริง คุณผู้ชมค่ะเพื่อผ่อนคลายความร้อนในกองถ่ายจึงต้องมีการหากิจกรรมสนุกสนุกทำกันบ้าง
ตอนนี้ถ้าเลือดเนี่ยพามาดูได้เดือดเดือดมากต้องเล่นมุกเพื่อคลายร้อนปืนนี้เป็นปืนศักดิ์สิทธิ์ถ้ายิงที่ใครคนนั้นคนนั้นจะเต้นท่าลิงยิงปังชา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 ปิดสวิตช์ปิดสวิตช์ปิดสวิตช์ ชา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 เป้าปัง เราก็เลย ชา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  เอายิง ชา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  ชา ยิงครับ ชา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 
แอะ ซึ่งเจว่าถ้าร้อนมากนั่งนิ่งๆจะสบายกว่าไหมคะทุกคน
ร้อนร้อนนี่มีไหมน้ำฉันจะเอามาอาบให้หายร้อน ร้อนร้อนใจมีไหมใคร มีน้ำใจช่วยปลอบฉันให้หายร้อน